ในที่สุดผมก็ได้อิจิโกะ6ดาวร่างมืดมาแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมีค่าพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่300นะครับผมแล้วก็ระยะอยู่ที่30โจมตีนะครับผม6วินาทีต่อครั้งนะครับอันนี้นับจากเลเวล1นะ โดยค่าวางครั้งแรกนะครับก็จะอยู่ที่600นะครับผม หรือถ้าเกิดว่าใช้ออฟเงินก็จะลดเหลืออยู่ที่500นะครับ หลังจากลงไปแล้วก็ค่าอัปเกรดครั้งแรกนะครับก็จะอยู่ที่400นะครับผม เพิ่มค่า damage นะครับอีก300นะครับหลังจากอัปเกรดครั้งแรกนะครับผมส่วนการโจมตีก็จะโจมตีแต่ตรงของภาคพื้นดินนะครับผมแล้วก็เป็น area ตั้งแต่เริ่มวางนะครับ การอัปเกรดครั้งที่2เนี่ยก็จะต้องใช้เงินเพิ่มนะครับเป็น750นะครับซึ่งมันก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก500นะครับ อัปเดตครั้งที่3เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเพิ่มระยะโจมตีนะครับเพิ่มอีก10แต่ก็จะเพิ่มเวลาโจมตีด้วยอีกเช่นกันนะครับอีก2วิ ส่วนพลังโจมตีนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับอยู่อีกที่750นะครับผม งั้นก็มาดูท่าใหม่กันเลยนะครับเอาละใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเดินมาถึงวงแล้วใกล้ถึงรัศมีแล้ว ปั๊บอ้าว ปุ๊บ มันเหมือนเป็นอะไรเป็นความมืดนะครับผม คือ เรื่องเทพมรณะนี่ผมก็ไม่ได้ดูทุกตอนทุกภาคนะครับก็เลยไม่ค่อยแน่ใจนะว่านี่มันเป็นเหมือนกับอะไรพลังความมืดหรือเปล่า ถ้าใครรู้ยังไงก็เล่าให้ฟังได้ตรงคอมเมนต์นะครับผมระหว่างที่ผมพูดอยู่เนี่ยถ้าใครสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าผมกดอัปเกรดไปหลายรอบแล้ว คือตัวเนี้ยมันจะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือค่าอัพมันเนี่ยค่อนข้างต่ำแล้วก็พลังโจมตีของมันค่อนข้างสูง ถ้าถามว่าขนาดไหนนะเหรอคือขนาดที่เรียกว่าพลังโจมตีของมันเนี่ยติดอันดับ top ของตัวละครทั้งหมดเลยแต่อย่างไรก็ตามที่สาเหตุที่คนไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เยอะมันก็มีสาเหตุอยู่เหมือนกันตรงที่ว่า 1 คือ วงในการโจมตีของมันค่อนข้างแคบ และ 2 มันโจมตีค่อนข้างช้า และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คนไม่ค่อยจะเลือกเล่นมันก็คือมันไม่สามารถโจมตีตัวแอร์ได้เพราะตัวละครที่คนเลือกใช้บ่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลือกตัวที่สามารถตีแอร์ได้นะครับ เอาละตอนนี้ผมก็จะอัปเกรดขั้นที่7นะครับผม นะครับตอนนี้ damage ก็ขึ้นไปถึง 14,850 แล้วนะครับผมเหลืออีกแค่ขั้นเดียวนะ ซึ่งถ้าสังเกตราคาเนี่ยตอนนี้มันจะโดดขึ้นไปเลยที่จะอัพจากขั้น7เป็นขั้น8นะครับผม จะขึ้นไปอยู่ที่ 40,000 เลยคือเหมือนกับ ไอราคาที่มันไม่แพงมากที่ผ่านมาเนี่ยมันมารวมกันอยู่ที่ ตอนนี้ตอนเดียวเลย แถมไอ้ที่แพงๆเนี่ยคือมันไม่ได้เพิ่มระยะด้วยนะ เพิ่ม damage แค่ 5,000 นะครับผม อันนี้ลองดูนะครับท่าก็ไม่ได้ท่าใหม่นะถ้าสังเกตเนี่ยเดี๋ยวดูปั๊บอ้าว ตายไปซะก่อนเนี่ยมันเป็นท่าเดิมเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใช้ดีๆก็น่าจะมีประโยชน์ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีตัวของ6ดาวดีๆอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะมาลองเล่นลองใช้ดูก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ หลักๆก็คือมันเท่ครับ <laughs> ดูดีดูดีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็คงต้องขอจบคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้นะครับผม หากชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเกม All Star นะครับผมต่างๆเนี่ย มาให้ทุกคนได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
ไว้เจอกัน
แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม